นี่นะคะ อุ้มกำลังจะทำไก่ทอดนะคะ วันนี้มีไก่ทอดกับแกงอ่อมค่ะ เดี๋ยวจะแกงอ่อมหมูนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกนิดหน่อยค่ะ ปีกไก่นะคะ อุ้มก็จะหมักใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมสัก2ช้อนนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อน น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายจะใช้แค่ครึ่งช้อนนะคะ เกลือค่ะ เกลือ1/3ช้อนค่ะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำให้น้ำนะคะ น้ำที่เราหมักอะค่ะ แห้งไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะ อุ้มก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ เด็กๆจะชอบกินแบบว่ากรอบๆหน่อยเวลาเคี้ยวนะคะ หมักทิ้งไว้สัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทอดค่ะ
แม่มันนี้เกมไม่ทำงาน เกมไม่ทำ ขึ้น จักรยาน แม่จังไม่รอ
ยอดมะตูมแขกนะคะ เอาไปกินกับน้ำพริก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จับตรงนี้ จับเหมือนแม่จับ ไม่ จับแล้วหัก หักเหมือนหักดินสอเลย เก่งมากมาก
เย้ ต้นไม้ เดี๋ยวหนูจะเอาไปกินนะ
นี่นะคะ ผัก watercress นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปกินกับน้ำพริกค่ะ
สวัสดีครับแมนเอ็ด
เมื่อวานกลับมายังงามอยู่เลยนะคะ พอมาวันนี้เช้านี้
สวัสดี
กลับมาถึงรดน้ำต้นไม้อะค่ะ มันคงชื้น พอชื้นๆเสร็จแล้วก็
เราดูมีอะไร
หอยทากอะค่ะ หอยทากเขาก็ชอบเนาะ
เรา
ตื่นเช้ามาอุ้มมาดูเกลี้ยงเลยค่ะ
เอามาตกแต่ง ต้น มีอะไรต้น มีอะไร
watercress เอาไปกินกับน้ำพริก
ชื่อ ผมต้องทำไง
นี่นะคะ ตื่นเช้ามาค่ะ หอยเนี่ยอยู่ตามเนี้ยค่ะ หอยทากอะ5ตัว6ตัวเกลี้ยงเลยค่ะ โกนหมดเลย <laughs> เลยได้แค่นี้นะคะ ผักก่อนนะคะ ล้างผักค่ะ แกงอ่อมนะคะ ใส่ผักหลายๆอย่าง แต่ก็ใส่เท่าที่ย่าเอามาให้นะคะ แล้วก็มีซื้อที่ซื้อไว้ในตู้เย็นบ้างนะคะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ อุ้มกลับมาถึง กรุงเทพถึงไม่ใช่กรุงเทพเนาะปทุมค่ะ อุ้มกลับมาถึงปทุมประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ 3 ทุ่มครึ่งถึงปทุมค่ะ ออกจากสุรินทร์นะคะประมาณเที่ยงครึ่งเกือบบ่ายโมงอะค่ะ แล้วเราก็แวะตามทางไปเรื่อยๆนะคะ กลับมาถึงนี่ก็ 3 ทุ่มครึ่ง เกือบ 4 ทุ่มค่ะ เพราะว่ารถติดตรงช่วงสระบุรีนะคะ เขาทำถนนตรงนั้นสองข้างทางเลย รถก็ติดน่าดูเลยค่ะ กลับมาถึงก็สลบสลาย <laughs> นอนทั้งวันเลยค่ะ มันเมื่อยเนาะ ไปต่างจังหวัดทีนึงแล้วไปแล้วเราไม่ได้พักนานๆนะคะ เหนื่อยมาก เหนื่อยนั่งรถ เหนื่อยกับรถติด เด็ดใบแมงลักนะคะ หอมหอมเนาะผักอีตูนี่ นี่นะคะหมู อุ้มใช้เนื้อหมูเป็นหมูสันในนะคะ หั่นบางก็ไม่ได้ป้าเถอะ สันในมันยุ่ยง่ายค่ะ ต้องหั่นชิ้นหนาหน่อย ตำเครื่องนะคะ อุ้มก็จะตำพริกกับตะไคร้ก่อนค่ะ เริ่มแหลกแล้วก็จะใส่หอมแดงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปแกงกันนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทอดไก่ก่อนนะคะ ไก่ที่อุ้มหมักไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ หมักได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ มัวแต่เดินไปทำนู่นทำนี่ก็พอดีได้กินเลยค่ะ แกงอ่อมนะคะ ใส่หมูลงไปรวนก่อนนะคะ เริ่มมีน้ำออกมาแล้ว ใส่เครื่องแกงนะคะ อุ้มทำกับข้าวเผ็ดนะคะ พ่อบ้านบ่นตลอดเลยว่าอุ้มทำกับข้าวทีนึงโอ้โหท้องไส้แทบจะพัง <laughs> แต่อุ้มชอบกินเผ็ดอ่ะ ไม่เผ็ดอุ้มก็ว่ามันไม่อร่อย อุ้มก็เลยชอบกินแบบอะไรเผ็ดๆ เริ่มจะสีสวยแล้วค่ะ แต่ว่าอุ้มจะชอบแบบแห้งๆหน่อยกรอบๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงก่อนที่จะตักขึ้นเนาะ จะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ จะใส่น้ำนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เวลาใส่น้ำมันหอยอะค่ะ สีเขาจะสวยนะคะ จะปรุงเครื่องค่ะ ใส่น้ำปลาร้า สัก2ช้อน เดี๋ยวเค็มค่ะ น้ำปลาสักหน่อยนึงค่ะ จะได้หอมๆน้ำปลาด้วย ผงนัวนะคะ เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่บวบค่ะ บวบน่ารักจังเลย อ่อนๆ ลูกเล็กๆ บวบเริ่มสุกแล้วนะคะ อุ้มก็จะใส่ผักกาดขาวค่ะ กวางตุ้งนะคะ
เฮ้ย
นี่ลองชิม ระวังร้อนนะลูก
แม่ชิมไปแล้วเหรอ
แม่ชิมแล้วอร่อย เนื้อกรอบๆ
เออ ขอด้วยนะ
ที่หนูชอบ
ขอหน่อย
จ้ะ ชิมนิดนึงค่ะ รสชาติพอดีเลย ไม่ต้องเติมเพิ่ม ใส่ข้าวคั่วนะคะ สักหน่อยนึง ได้หอมหอม ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมกับผักชีลาวนะคะ ต้นหอมผักชีลาว สุดท้ายค่ะใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ แกงอ่อมของอุ้มเสร็จแล้ว นี่มีบวบด้วยโอ้โหน่ากินมาก
ยังไม่เสร็จนะคะ
ไปค่ะกินข้าวกันนะคะ กินข้าวกันนะคะวันนี้ค่ะแกงอ่อมนะคะแกงอ่อมหมูค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกค่ะน้ำพริกปลาร้านะคะแล้วก็มีหอมดองค่ะผักสดๆนะคะ มีไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดแล้วก็ผลไม้นะคะมี มะละกอค่ะมะละกอนี้เป็นมะละกอ แขกดำนะคะพันแขกดำ หวานอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะกินข้าวกันค่ะ กินข้าวค่ะ
สวัสดีครับ
มาน้ำพริกน้ำปิ๊ก3 ทุ่มแล้วนี่พ่อ มาตุมซาอุ มาตุมแขกอันนี้ ไอ้ watercress แม่เหมือนมีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวก่อนเหนียวหน่อย ข้าวเหนียวนะคะเหลือจาก กินเมื่อตอนกลางวันค่ะตอนกลางวันซื้อข้าวเหนียวให้น้องดนกิน ซื้อข้าวเหนียวกับปลาดุกย่างให้น้องดนกินก็เลยเหลือข้าวเหนียวอยู่แล้วก็ปลาดุกค่ะปลาดุกเหลือก็เอามาตำน้ำพริกปลาร้านะคะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บเวอร์เลย watercress เนี่ยนะคะคนอื่นเอาไปปลูก พี่ในซอยเอาไปปลูกค่ะ ดินดีเขามีข้างบ้าน
อืม ยี่ห้อ
ของป้านี ให้ไปเอามา หนูก็ไปเอามา เอามาปลูกไว้ให้ลูกกิน กินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ
เราแบบของหมด
คนอื่นไปปลูกดินดีค่ะ ใบอย่างกับใบชะพูเนี่ย ใบเบ้อเร่อเลย แต่ว่า อันนี้อุ้มปลูกค่ะใบเท่าใบบุบก <laughs> นะเก่งปะ <laughs> ดินในกระถางนะคะจิ้มจิ้มไป ยอดมะตูมแขก นี่นะคะ ใบเนี้ย ไม่อร่อยมันอร่อยตรงนี้ เนาะ มันอร่อยตรงที่มันแบบว่าเกือบจะแก่แล้วอย่างนั้นนะคะมันจะมันแต่ถ้ายอดอ่อนๆมันจะฝาด <laughs> ผักกาดดอง เอาปะ อร่อยอ่ะ ภูมิใจฝีมือในการปลูกค่ะ <laughs> เก่งปะ ไม่ตายนะ
9.6
มะละกอย่านะคะแขกดำ แต่อร่อย หากินยากนะคะ มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนาะ แขกดำจะหอมแต่เสียอย่างเดียวค่ะ เละ เละง่าย ถ้าเป็นฮอลแลนด์เนื้อเขาจะแข็งอร่อยค่ะ อันนี้แค่จับก็จะละลายแล้วนะเห็นไหม นิดเดียวเองค่ะ ละลาย เนื้อเขาเละค่ะ แต่หวานอร่อย อุ้มชอบกินมากเลยแขกดำยิ่งแช่เย็นๆนะ มันต้องกินแบบหำๆนะพ่อนะแบบว่าเขียวๆเปลือกเขียวๆแล้วก็แบบมีเหลืองนิดๆอ่ะ ถ้าพ่อมีทีวีพ่อจะไม่คุยกับอุ้มนะคะ พ่อจะตอบเป็นอยู่คำเดียวอืมอืมอืม ใช่ไหม น่าเห็นไหม มีอีกลูกหนึ่งฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ยังไม่ได้ปอกอันนี้ก่อน เด็กๆกินมะละกอไหมลูก กินมะละกอไหม แม่ป้อนกินไหม
ให้กิน3 คำแล้วกันนะ
กัดได้น้อยสิ
แม่กินเยอะลูก
กินเยอะๆเนี่ยพรุ่งนี้จะได้แบบระบายท้องท้องไม่ผูก
ทำไมมันไม่เย็นอ่ะ
มันไม่เย็นแม่เอาออกมาแม่ปอกให้พ่อแล้วแม่รีบเอาออกมาตั้งไว้นะ น้องดนไม่ชอบกินมะละกอนะคะเขาไม่ชอบกินอะไรเละๆ
หนูชอบกินแอปเปิ้ล
กินอิ่มแล้วนะคะก็มานั่งนอนดูทีวีนั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ
ใจ ใจนวดนิ้วให้พ่อดิ
ไปดูให้พ่อก่อนนะลูกไป
ค่ะ
พ่อกดมือนะ
นวดไปปะไป เนี่ย เนี่ย
เก็บไว้
นี่ จำเลยจำเลย
เอาน้ำไม่หน่อย เอาถุงไปหน่อย ปูดโอ้ยตาย ยังไง เอ๊ะ เอาน้ำไม่หน่อย อย่า
เออแม่บวมไหมเนี่ย
เป็นไร
ทำไมมือมันยืดออกมาเนี่ย
ข้างไหน
นี่
อูด อูด
โอ้ยบวมตุยเลยเนี่ย
ได้ไปเอายาไหม
มันบวมเพราะแหวนหรือเปล่าพ่อแหวนไปขัดหรือเปล่า
ทา อืม
โอ้
เนี่ยบวมกระดูกเนี่ย
ชอบไปยกอย่างนี้เนาะ พ่อถือไว้ โอ้ นิ้วบวมเป่งเลยค่ะ ข้อมือ ไปยกของแล้วแบบผิดจังหวะนะคะ ยกของหนักจัด บวมเลย
ใช่เราตกนี้พอดีเลย เอ้า อะไรนะ
จะ4 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวอุ้มพาเด็กๆไปนอนก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามให้อุ้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไป สวัสดีครับ ตรึบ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 
ได้ครับแม่
ไปนอนได้แล้วไปลูกไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะคะ